คิดยังไงมันคิดยังไงวันนี้มึงพูดดิคิดยังไงเหรอเยถามก่อนกูคิดไหม <c oughs> กูไม่ได้คิดกูทําเลยมึงมั่นใจไหมว่าว่าใครนนี้ไม่มีใครบล็อกมึงได้แล้วกูมั่นใจกูมั่นใจแต่กูทาตัวอะไรสัก <c oughs> <c oughs> คนอย่างกูแล้วกูตอนนี้กูบอกไว้เลยนะ <What? S 2> กูอยู่ตึกแกมมี่ <c oughs> คิดไหมพวกกูต้องขึ้นลิฟต์ไปหาเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ชั้นเท่าไหร่วะยี่สแปดยี่สิบสามยี่สามชั้นยี่สิบสามแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตอนนี้อยู่ชั้นยี่สามเดี๋ยวกูขึ้นไปสามแปดเมื่อกีดูกูต้องผ่านลิฟต์กี่ตัวประชาชนกี่คนแล้วเดี๋ยวกูต้องวิ่งหนียาวอีกใช่ยาวไม่ดุเลยถัู่เหรอไม่รู้เจอยังตัวไหนเงมันไม่ดุแล้วก็เไล่ไปเดะนี่ไง เดี๋ยวคุณจะวิ่งเข้าไปเลยสายเดี๋ยวมาหลบมุกแต่งอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะหนีไฟ <laughs> มึงเห็นมั้ยเนี่ยลิฟึกดำมึงดูมึงอยากเห็นสายปั๊กกูไหมนี่ต่อขึ้นนี่สายมึงคิดดูโอ้โนี่ไงงานใหญ่ไง <laughs> ใหญ่ขนาดก็วิญญาณยังไม่ทำทำเขาไปแล้วท่านายท่าอะไรล้วนะ มได้ม่ได้อะไรหรอกพร้อมไหมคุทถาหน่อยโอ้โหไอสัตว ah> ์กูเต็มซะขนาดนี้มึงพร้อมไหมล่ะเลือแข็งไ้เเต็มตรงนี้แต่ว่ามองดิจิ สดีสดีจานเอก็อยู่ข้างในนันะไม่น้องงเอ๋ยวันนี้พี่เงาะเขาก็มาพเอยากมากลจุนี้เขาก็มากอคืนดี ไปก่อนเลยต้องเกย์ไม่ได้ส่วนของใครหองแก้นส่วนของไม่เอาอย่ามาโดนตัวกูได้ถึงของใครจับเข่าคุยกันว่ายังไงดีนะแม่คุณเอ๋ยแม่คุณของพี่ก็อยากจะจูบท่านเต็มแปดทีให้ฉับเลยเจอแล้วให้ทำไงเจอแล้วบอกว่าให้หอมกอดแรงๆเลยดีเอาหอมกัน I mean, I mean.

หมดมุกแล้วไม่เอาไม่ทะเลาะกันแล้วคุณไม่อยากเห่าแล้วคุณเอาไงดีอ่ะเอาไงดีเหนื่อยนะเป็นสรุปเรื่องราวเราสร้างกันมาเดี๋ยวไปละอาบน้ำก่อนอาบกันไปล้างตัวแล้วกันเนาะไปล้างตัวเนาะฝังเละๆไม่ได้อะไรหรอกอันก็ลักันเนาะพี่ก้อยเหรอหรอพี่าร์ดีคนดียาล่ะพี่อาร์ดยิงเชอร์มิเนา